สุดคิดถึง น้องลูกหนังภูมิใจได้เกิดเป็นลูกตั้ว ศรัณยู บอกพ่อไม่ต้องห่วงนะ น้องลูกหนังศีตลาวงษ์กระจ่างครับแฝดน้อง ลูกสาวของตั้ว ศรัณยูครับโพสต์ครั้งแรกลงอินสตาแกรมส่วนตัว หลังสูญเสียคุณพ่อสุดอาลัย โดยเจ้าตัวนั้นได้เผยภาพครั้งวัยเด็กกับคุณพ่อ เป็นคลิปและภาพน่ารักอบอุ่นขณะหอมแก้มคุณพ่อ และเผยภาพครอบครัวพร้อมหน้ากันทั้งสี่คน พร้อมแคปชั่นสุดเศร้าสุดคิดถึงผู้เป็นพ่อครับว่า Words cannot explain how much I miss and love you dad หนูภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกนักสู้แบบพ่อนะคะ หลับให้สบายนะ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะพ่อ ลิฟ แอท ศรัณยู โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมาก ทางนี้กำหนดการพิธีสวดพระอภิธรรมศพของตั้ว ศรัณยูวงษ์กระจ่าง จัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดนาคปรกภาษีเจริญ และมีกำหนดฌาปนกิจในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาณโอกาสนี้ด้วยครับ กับครอบครัววงษ์กระจ่าง เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ